น้ำปลามาแล้วครับน้ำปลา น้ำปลานะครับ
เอาไปแล้ว
ฮัลโหล
ชิดแกก็โลไปนำทางไหม
ครับผม
สวัสดีค่ะพบกับช่องเรากกอกนะโอ้โหทิพย์จะไปขายยังเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ขายน้ำปลา
อีแม่หุบกล้องให้ลูกแน่มันไก่โพด
ปลาปลา
หุบลง สา
สองมือ สองเท้าหกเก้าของอานะครับผมน้ำปลาน้ำปลา
ฮะ ไม่ใช่สามขวดร้อย
ฮะ
สามขวดร้อยบ่
โอ้สามขวดยี่สิบก็พอ
บ่ว่าแต่สามขวดร้อยโอ้ยอีพ่อเขาขายน้ำปลาแล้ว อันว่าไปเลยสิว่า
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
โอ้พี่น้องเอ้ย
น้ำปลาตราปากแป้แบบนี้
โอ้
เออแม่นอยู่โอ
ยพี่
มัน้ก็หงายหลังบ่บัด
ย ปากแปร
พวกเจ้าไหม
โอ้ยหาหนึ่งพักแน่จะฟ้าไป
โอ้ยมันหงายหลังไม่รุ่น
อ้าว
อย่าฟ้าไปพักทุกแล้ว
เออผักสุกแล้วอ่ะ
ชิดชิดอย่าฟ้าไป
ยายสมอนวิ่ง
เดี๋ยว
เอาผักไปด้วยเลย
เอาผักไปนำ
เอาหนึ่งผักไปด้วยเลย
อันนึงผักไปด้วย
เดี๋ยวรอ
เอาผักไปนำ เอาผักไปนำผักสุกแล้วเอาไปจัดใส่จานพระ
เดี๋ยวพ่อเปาจะไปรับพระ
พ่อเปาจะไปรับพระก่อน
พักกับข้าวมาสักก้อนเจ้า
ไปยก
สุกแล้วพอดีแล้วแม่เดี๋ยวมันจะเละเกิน
สุกแล้ว
เปียงอีก
เอาผักไปนำ ฮัลโหลฮัลโหลก่อนถ่าผักก่อน ฮัลโหลไปเลยฮัลโหลก่อน
พอแล้วพอแล้วแม่
ยกมาเลยแม่มันสุกแล้ว
รอเลย ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เบอร์อะไรเนาะนี่ เบอร์อะไรนี่
โอ้ มาเด้อมาเด้อ
เบอร์หยังล่ะ
เสียวยังมาใส่รถก่อนมาเด้อ ผักครับผักผัก
เบอร์อะไรคะ เบอร์หยังนี่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งชิดปากแปร
เข้าสภากาเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยคือวางสั่น
เบอร์หนึ่ง
ไหนแม่เปิดดู
เบอร์หนึ่ง นะครับอย่าลืมนะครับสิบสี่พฤษภาคมนี้นะครับ เข้าคูหากาอะไรก็ไม่รู้ เบอร์ดี้
เบอร์ชิดปากแปร
ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มาส่ง
มาเด้อมาเด้อ ผักขายผักขายผัก
ไปแล้วนะเอฟซี
ไปยายมอนแล้วก็แต่งตัวออกไปเตรียมเครื่องเตรียมอะไร
ไปแล้วชิดปากแปรไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปอดหลอด ไปห้าวตามไป แม่ว่าเปลี่ยนเสื้อแม่นบ่
เตรียมคนแล้วค่ะขอได้ไหม
เออ
โอ้เสือเนาะ
ดูนะทุกคนมะม่วง
ดูมะม่วงนะ เอฟ ซี ยายไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ
สวยมากเลยเนาะ ลูกคือลูกเขาสมบูรณ์มากเลยอ่ะไม่
พ่อ
มีอีกต้นหนึ่งยายหมอนจะได้
ไม่มีช้ำไม่มีเน่าไม่มี
ตะกร้าหนึ่งแต่จะเอาอีก
เดี๋ยว
แมงเลย
ก็ได้นะ
เอาอีกค่ะ
อยู่ในเพียงนู่นนู่น
บ่พ่อกินดอกซ้ำนี่
ของ
อืม
คนมันหลาย
พ่อเดี๋ยวไปเอาอีกเด้อ
เขาไม่ได้กินละมั้ง
กินทั้งหมู่บ้านอ่ะ
อืมเอาไปฝากเขาเนาะ
ก็ไปฝากอ่ะ บ้านมีกี่หลังเจ้าก็เห็นอยู่ แล้วมันสวยด้วยนะแม่
สวยจริงๆ
ชอบตรงที่มันสวยนี่แหละ เห็นไหมถ่ายบ้านยายค่อยได้ตั้งสามพันก็เพราะมะม่วงนี่แหละ มีแต่คนอยากกินนั่นดิ สามพันหกหนุน วิ่งไม่หยุด มีแต่คนอยากกินมะม่วง
โอ้ยยุงกัด
นี่ นี่นะคะ เอฟ ซี มะม่วงบ้านแม่ออฟนะคะ นี่บ้านไร่ภูหลวง ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยไม่ช้ำแม้แต่ลูกเดียว เพราะว่ามันมีใบไม้เนาะ ใบไม้รับรองเขาอยู่ มันก็เลยไม่ช้ำเลยนะคะ เอฟ ซี สดๆเลยนะ แข็งแข็งอยู่เลยนะคะ ยายจะเอาไปสุรินทร์ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาจะทานก็ค่อยตัดหัวออกแล้วก็ล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าจะยัดข้าวเหนียว เดี๋ยวยายจะยัดให้ดูนะคะ ยายจะไปทำคลิปกินอยู่ที่บ้านนะคะ สมรจะพากินยัดโบกมะม่วงนะคะ เดี๋ยวกลับสุรินทร์ก่อนนะคะ จะไปทำยายจะทำคลิปกินมะม่วงยัดโบกนะแม่
อายายสมรจะกลับสุรินทร์เหรอ
ใช่
กลับวันไหน
กลับวันนี้แหละ
กลับวันนี้
ใช่
กี่โมง
เสร็จจากบ้านลุงล่ะ ลุงกลับตอนไหนก็เดินทางเลยก็ได้
ก็แยกย้ายกันเลย
แยกย้ายเลย แล้วก็ยายก็จะไปเรื่อยๆง่วงตรงไหนก็จะจอดนอนตรงนั้นนะคะ
ก็ไลฟ์สด
ง่วงตรงไหน
ไลฟ์สดไปตลอดทางให้ เอฟ ซี เห็น
ใช่
ถ้าเริ่มเซเริ่มเซแล้วทุกคนก็จะส่ง
ก็ ก็ ก็จะส่งไปหาสึ
จะส่งสติกเกอร์ สีแดงรัวๆไปคนละหนึ่งร้อยดวง
<laughs> เออ แล้วเพราะอะไร
ให้เครื่องยายสมรน็อกไปเลย
ทำไมอ่ะ
จะได้รู้ว่าต้องลงไลน์แล้วเพราะแกไม่อ่านไง ต้องใช้การส่งสติกเกอร์จะเห็นว่ายายสมรขับรถไปแล้ว
อ๋อ เหรอ อ่า
ค่อยๆเซเริ่มเอ็น
อ่า
นะเราก็ส่งสติกเกอร์กันไปรัวๆเลยนะใครที่ดูไลฟ์สดยายสมรให้ส่งคนละร้อยดวงร้อยดวงนั่นแหละแปลว่า ให้นอนให้เข้าปั๊มนอนถ้าไม่มีปั๊มก็จอดข้างทางแถวหน้าบ้านคนหรือใกล้ศาลาหรืออะไรแบบนี้
เพราะว่ายายจะชอบง่วงนอนเวลาขับรถคนเดียว
เพราะแกอายุเยอะแล้วนะตอนนี้แกขับรถไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะฮะขับไปก็จะเริ่มเซนะฮะทุกคนนะ
เซไปเซมา
เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้เนาะนะ
ถ้ายายไลฟ์ไปปุ๊บ มีคนแอบดูยายว่า ยายสมรขับรถเต็มถนนแล้ว เขาจะบอกอย่างนี้นะคะ
ประเด็นคือยายไม่อ่านไงก็ต้องใช้การส่งสติกเกอร์ไปร้อยดวงเลย คนหนึ่งอัดไปร้อยดวงคนหนึ่งอัดไปร้อยดวงมีคนดูอยู่สามคน
ส่งเลยค่ะ
ก็เห็นสามร้อยดวงแปลว่ารู้กันแล้วว่าให้ยายสมรจอดรถนอนได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพราะบางทีแกไม่รู้ตัวไงแกก็จะดื้อ ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ
บางทีตาก็จะปลื้อปลื้อไปเลยนะ ตอนนี้นะคะ เสร็จก็จะเดินทางเลยนะคะ พ่อเปาก็จะไปรับพระแล้วนะคะนี่แม่ออฟก็ไปไหนไม่รู้ พ่อจะไปรับพระแล้วใช่ไหมเอาพ่อทำบ่อใหม่เหรอ
ฮะ
พ่อทำรถบ่อใหม่เหรอ ทำกี่พันน่ะ
สามพัน
โอ้สวยจังเลย สวยมาก
สามพันทำใหม่มันขาดครับ
ทำเสร็จนานแล้วบ่
เพิ่งทำเมื่อเดือนก่อน
โอ้สวยเพิ่งเห็นนะนี่ว่ารถสวย
รถใหม่เลย
เออรถใหม่ตั้งไหน พ่อเปาทำบ่อใหม่เสือเห็นหรือยัง นี่ บ้านไร่ภูหลวงนะคะ บรรยากาศเก่าๆนะคะเสียดายมาเที่ยวนี้ไม่มีดอกไอ้นั่นเนาะ ไม่มีดอกผักแคแดงนะคะผักแคแดงไม่มีนะคะ เอฟ ซี แอบดูเสือพาไปนิดนึงก่อนนะคะ แม่เอาไปไหนแม่เอาไปแต่งตัว เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปให้
ไปดูไปดูว่าจะนอนตรงไหนนะ ตรงแนวตรงแนวนอนสบายนะฮะ นี่นะฮะ
ดู
นอนตรงนี้นะนอนสบายมาก
เขาให้เอฟซี ไปดูเขานอนตรงไหน
จริงๆเราอยากจะนอนสักห้าคืนนะ
ฮะ
ตอนนี้ก็มีสโลแกนใหม่แล้วนะ นอนบ้านไร่หนึ่งคืนอายุยืนหนึ่งปี
เหรอ
ถ้านอนห้าคืนก็จะอายุยืนบวกไปอีกห้าปี
ป้าที่โต
เดี๋ยวนี้โอเคแล้วบอก
แม่ทำไมสวยจังอ่ะแปลมาจากไหนอ่ะซื้อที่ไหนสวยจัง
โอ้เขาให้เขาเอาให้
อะไรอ่ะ
ป้ากางเกงสวยจังเลย
สวย
เบื่อหรือยังอ่ะ
ทีละวันเอาให้ไอ้วันวันวันเกิด
ใครนะ
ทีละวันเอาให้
สวยสวยสวย
อ๋อเขาซื้อฝากเหรอ
อืม เขามาขาย
โอ้สวยมาก
อ่ะสำหรับคลิปนี้
เอง
อ๋อเขาขายอยู่แล้ว
ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมเสื้อพาไปนะคลิป
อืม
โอ้โหสวยมากเลย
หน้าก็ไปเจอกันที่บ้านคุณลุงนะครับ
ทำไมพอดีเป๊ะเลย
เออคนก็ว่านั่นแหละนี่พอดีเลย
เขาวัดเอวแม่มาบอก
ไม่ได้วัดคนนั้นมาขายคนเลยโอ้คุณมาเหมาะกับแม่คนก็เลยเอาให้
โอ้เลยวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ